คำถามที่ผู้การันตีจะต้องกรอกและตอบคำถามในแบบฟอร์ม T77F หลังจากที่เรายื่นสมัครออนไลน์ UT Visa ไปแล้ว และมีเอกสารอะไรบ้างที่ผู้การันตีจะต้องแนบส่งไปด้วย เดี๋ยววันนี้สนจะมาสรุปให้ฟังค่ะ หลังจากที่เรายื่น UT Visa ไปแล้วนะคะ แฟนของเราหรือผู้การันตีจะได้รับแบบฟอร์ม T77F ไปทางอีเมลของเขานะคะ เพื่อให้เขาตอบคำถามแล้วก็ส่งไปที่ Immigration คำถามส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกับในใบที่เรากรอก UT Visa ไปนะคะคำถามส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของผู้สมัครนะคะ ก็จะถามว่าผู้สมัครชื่อนามสกุลอะไร อยู่จังหวัดอะไร ประเทศอะไร เพศอะไร จะถามวันเดือนปีเกิด แล้วก็จะมีคำถามว่าผู้สมัครเคยไปที่สวีเดนไหม ไปแล้วก็กลับวันไหน ผู้สมัครมีอาชีพอะไร ดูแลตัวเองและเลี้ยงดูตัวเองด้วยอาชีพอะไร แล้วเขาก็จะถามถึงความสัมพันธ์เก่าของผู้สมัคร ว่าเคยแต่งงานไหม เคยอยู่กินกับใครมาหรือเปล่า อยู่ด้วยกันมากี่ปี ถ้าเคยแต่งงานกัน หย่าร้างกันเมื่อไหร่ มีลูกด้วยกันไหม ลูกอยู่กับใคร มีลูกที่จะติดตามผู้สมัครไปที่สวีเดนด้วยไหม หรือมีลูกที่จะไม่ติดตามไปด้วยหรือเปล่า ชื่อพ่อแม่แล้วก็พี่น้องของผู้สมัคร เขาก็จะให้กรอกชื่อนามสกุลของพ่อแม่พี่น้อง เขายังมีชีวิตอยู่ไหม เขามีลูกหรือเปล่า เขามีลูกกี่คน และเขามีลูกที่อาศัยอยู่ที่ประเทศสวีเดนไหม คำถามของแต่ละคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนกันทุกคน ดังนั้นเราจะต้องเตรียมข้อมูลเหล่านี้ไว้ให้แฟนของเราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคำถามในส่วนของผู้การันตีนะคะ ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร อยู่เมืองไหน ประเทศอะไร มีสัญชาติอะไร เกิดวันที่เท่าไหร่ หมายเลข personnummer อะไร มีอาชีพอะไร ทำงานที่ไหน มีพ่อแม่พี่น้องกี่คน และแต่ละคนก็จะต้องแจ้งชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ถ้าเป็นชาวสวีเดนก็จะให้กรอก ID number ไปด้วยนะคะ และยังมีชีวิตอยู่ไหม อาศัยอยู่กับผู้การันตีหรือเปล่า สถานะแต่งงาน โสด หรือหย่าร้าง หรือเป็นม่าย ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ไหม เขามีลูกหรือเปล่า มีลูกกี่คน และมีลูกที่อาศัยอยู่ที่สวีเดนไหม คำถามก็จะเป็นเซตเดียวกันนะคะ และก็จะมีคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าของผู้การันตีด้วยนะคะ ว่าเคยแต่งงานหรืออยู่กินกับใครคนอื่น อยู่หรือเปล่ามาก่อนหน้านั้น มีความสัมพันธ์กันมานานแค่ไหน และจบความสัมพันธ์เมื่อไหร่ เขาชื่อนามสกุลอะไร อายุเท่าไหร่ มีลูกด้วยกันไหม มีลูกกี่คน ลูกอยู่ที่ไหน ลูกอาศัยอยู่กับผู้การันตีหรือเปล่า แล้วก็จะมีคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้สมัครกับผู้การันตีนะคะ คำถามข้อแรกนะคะ เขาจะถามว่าบอกโดยละเอียดว่าคุณติดต่อกันครั้งแรกเมื่อไหร่อย่างไร เขียนรายละเอียดให้ละเอียดที่สุดอย่างน้อย 3,000 คำ คำถามที่ 2 เขาจะถามว่าคุณพบกันที่ไหนเมื่อไหร่ เจอกันได้ยังไง ระบุสถานที่และประเทศให้ชัดเจน เขียนอย่างละเอียดอย่างน้อย 3,000 คำ 3. อธิบายความสัมพันธ์ของคุณว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์กันเมื่อไหร่ ที่ไหนและอย่างไร อธิบายอย่างน้อย 3,000 คำ 4 คุณคิดว่าคุณเป็นคู่รักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ระบุวันเดือนปี อันนี้เขาจะให้ระบุวันเดือนและก็ปีเลยนะคะ ว่าเราเริ่มมีความสัมพันธ์กันเมื่อไหร่ 5 คุณสองคนวางแผนอนาคตไว้อย่างไร ผู้สมัครจะอาศัยอยู่ที่ไหนในสวีเดน และจะดูแลและเลี้ยงดูตัวเองในสวีเดนยังไง ก็ให้เราบอกเขาไปนะคะว่าเรามีแผนในอนาคตว่าจะมีลูกด้วยกันไหม หรือเรามีแผนที่จะทำงานเรียนหนังสือเรียนภาษา หรือมีแผนอะไรในอนาคตร่วมกันก็ให้เขียนลงไปตรงช่องนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะเขาก็จะให้เราระบุเหตุผลที่เราไม่ได้ระบุลงไปในใบสมัคร เช่นเหตุผลอะไรที่ผู้สมัครสมควรที่จะได้รับ UT Visa ในครั้งนี้ ก็ให้เราเขียนอธิบายเหตุผลลงไปนะคะ หรือมีอะไรอย่างอื่นที่เราต้องการที่จะเล่าให้เขาฟัง อธิบายให้เขาฟังก็เขียนลงตรงช่องนี้ได้นะคะ ส่วนเอกสารที่ผู้การันตีจะต้องส่งแนบไปด้วย ก็จะมีสำเนาหน้าพาสปอร์ตของผู้การันตี สัญญาเช่าบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ เอกสารการจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์เดือนล่าสุด บิลจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่ของเขานะคะ และในบางเคสนะคะ เขาจะขอมาทางอีเมลนะคะว่าเขาขอเอกสารอะไรเพิ่มเติมจากผู้การันตี ก็ให้เราแนบไฟล์ส่งไปด้วยนะคะ และสนจะแนะนำให้แนบใบมอบอำนาจไปด้วยนะคะ ก็คือให้ผู้สมัครกรอกใบมอบอำนาจ แล้วก็ปริ้นออกมาเซ็นชื่อ แล้วก็สแกนส่งไปให้ผู้การันตี ให้เขาแนบไฟล์นี้ส่งไปด้วย เพื่อที่จะให้ผู้การันตีสามารถติดตามเคสของเราได้นะคะ เพราะว่าใบมอบอำนาจเราจะไม่สามารถยื่นไปพร้อมกับใบสมัครได้ เพราะในใบมอบอำนาจเราจะต้องลง case number หรือ control number ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเรายังไม่ได้ส่งใบสมัครนะคะ เราก็จะยังไม่ได้ control number หรือ case number นะคะ ส่วนใหญ่แบบฟอร์มใบสอบถาม T77F ผู้การันตีจะได้รับในวันรุ่งขึ้นหรือภายใน 2-3 วัน หลังจากที่เรายื่นใบสมัครไปแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดที่สนอยากจะบอกนะคะ ก็คือคำตอบทุกคำตอบที่ผู้การันตีจะต้องตอบในแบบฟอร์ม T77 จะต้องตรงกันกับใบสมัครของผู้สมัคร เพราะถ้าตอบไม่ตรงกันอาจจะเป็นผลทำให้วีซ่าไม่ผ่านได้นะคะ ดังนั้นสนจะแนะนำให้ผู้สมัครหลังจากที่สมัครออนไลน์ไปแล้วนะคะ ให้ส่งใบสมัครไปให้ผู้การันตี เพื่อเอาไว้ให้เขาดูในวันที่เขาตอบคำถามในแบบฟอร์ม T77 นะคะ